เป็นตาน่าเสียดายที่ พระพุทธศาสนาเกิดขึ้น แล้วก็ ความเป็นชาติมนุษย์กว่าสิได้มา แล้วก็บ่แสวงหาธรรมของพระพุทธเจ้า จึงเป็นที่เสียน่าเสียดายอย่างยิ่งเลย ยิ่งประเภทว่าเกิดมาพบพุทธศาสนาแล้วยิ่งมาทำลาย ยิ่งมามีการกล่าวตูมีการใส่ร้ายแล้วบ่มีความเคารพนับถือแถมซ้ำดูถูกปรามาสอีกนี่ ตกต่ำยิ่งกว่าคนธรรมดาอีก ตกต่ำคักกว่าพวกมหาโจรทั้งหลายที่ฆ่าคน พวกนี้ หนักมากๆโอกาสเดียวโอกาสช่องเดียวที่คนสิพ้นทุกข์ได้ บ่มีผู้ใดสิสามารถเว้าแจกแจงเรื่องกรรมใดคือพระพุทธเจ้า คำว่ากรรมมื้อนี้คำว่าหลุดพ้นแห่งกรรมหรือพ้นจากการกระทำของเจ้าของมีผู้เดียวแสดงได้มีพระพุทธเจ้า นอกนั้นบ่มีผู้ใดแสดงได้ดอก มีแต่ทำตามพระพุทธเจ้าล้วนๆเลย ผู้ใดว่าบ่มีครูบ่มีอาจารย์มันต้องได้ยินได้ฟังมาตั้งเบิดนั่นมีแต่การประมาททั้งเบิดนี่แหละ ที่พระพุทธเจ้าผู้เดียวแจกแจงอธิบายเรื่องกรรม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแบบใดมีผู้เดียวและมีพระพุทธเจ้าผู้เดียวสั่งสอนแสดงเพื่อให้หนีพ้นจากกรรมที่ตัวเองกระทำได้ ถ้าพระพุทธเจ้าบ่เกิดขึ้นคนเฮาก็เวียนว่ายตายเกิดในความอยากในตัณหาในอุปทาน เกิดดีมั่งเกิดชั่วมั่งก็เวียนอยู่แค่นี้บ่มีทางออกกันแล้วกัน มีพระพุทธเจ้าผู้เดียวบอกทางออกให้ได้โดยอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาท นะ ส่วนมาก สิว่าพวกอื่นๆจังซี่ ก็เข้าใจแต่ว่าต้องรอให้ผู้อื่นเฮ็ดให้เจ้าของพ้นทุกข์ได้ แต่ก็ไปตีบตันอยู่แค่ว่าเป็นเทพเทวดาแค่นั้นเองเด้ของพวกเขา บ่อาจสามารถสิหนีจากวัฏฏะวนอันนี้ได้ เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานลงนรกมั่งเกิดขึ้นเป็นเทพเป็นเทวดาเป็นพรหมมั่งเวียนอยู่นี่แต่ว่าบ่สามารถออกจากห่วงแห่งกรรมที่เจ้าของเฮ็ดไว้ได้ มีพระพุทธเจ้าผู้เดียวสามารถ ที่สิบอกสอนแสดงวิธีออกจาก ห่วงแห่งกรรมที่เจ้าของเฮ็ดได้ นั่นแหละ ศาสนาอื่นๆพระเจ้าก็สอนทำดีอยู่เพิ่นก็ทำดีคือกันแต่ว่าบ่อาจสามารถสิ หนีจากความดีนั้นไปได้คือทำบุญหยังก็สร้างของเขาทำบุญให้ท่านช่วยเหลือบุคคลก็สร้างเขาย่อมมีความหวังและความปรารถนา ปรารถนาว่าพระเจ้าจะเอาไปอยู่ด้วยอยู่ที่สวรรค์สนั่นสนั่นสนั่น นี่แต่ว่าพระพุทธเจ้าบ่ว่าจังซั่นตนแลเป็นที่พึ่งของตน สัตว์และบุคคลทั้งหลาย เป็นไปตามกรรมที่ตัวเองกระทำบ่ได้เป็นไปตามผู้ใดมาบันดลบันดาลให้เป็นผู้ใดมาสาปแช่งให้เป็น มันคนละเรื่องกันเลยเห็นบ่ล่ะ พวกเขามีความหวัง มีความหวัง หวังว่าทำสิ่งนี้แล้วเพื่อจะได้ไปเกิดอยู่บนสวรรค์เท่านั้นเอง ทำแค่นี้แล้วมีความหวัง แต่ของเฮาทำนี่ เลยนั่นไปอีก นี่แหละจังว่า เขาบ่ได้อยากได้บุญ แต่ว่าถ้าพวกเจ้าทำบุญถ้าทำเฮ็ดหยังถ้าทำเพื่อให้เป็นอุปนิสัย ถ้าทำเพื่อให้รู้วิธีทางออกจากความปรารถนาบุคคลผู้ใดก็สร้างตะเกาก้อนนี่พวกเฮาคือกันล่ะว่าถ้าทำบุญปรารถนาอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากได้นั่นอยากได้นี่โลด บ่ได้คิดว่าในความปรารถนานั้น มันก็เที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะอันเก่านี่แหละบ่ได้ออกจากวัฏฏะได้ ทำบุญนี่ก็อยากให้รวยอยากได้เป็นตำแหน่งข้าราชการนั่นนี่อยากให้เป็นเจ้าคนนายคนอยากมียศถาบรรดาศักดิ์ อยากมีอำนาจให้คนยำเกรงหวั่นกลัว เนี่ยทำหยังก็สร้างย่อมมีความปรารถนามีความหวังตั้งเอาไว้โลดเป็นจังซี่ ออกบ่เป็นเด้นี่ออกจากห่วงแห่งกรรมนี่บ่เป็นเลยถ้าพระพุทธเจ้าบ่เกิดขึ้นบ่มีผู้ใดสิมาแสดงวิธีออกจากห่วงแห่งกรรมที่ตัวเองกระทำไว้ได้เลยบ่มี แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายมากๆเลย ผู้ใดที่บ่เห็นคุณค่าของเจ้าของเอง บ่แม่นคุณค่าของพระศาสนาเด้คุณค่าเจ้าของเองเด้พุทธเจ้าเว้าแล้วๆไปเลยเด้เพิ่นบ่ได้ไปหวังอิหยังจากผู้มีศรัทธาหรือผู้บ่ศรัทธาเด้ เพิ่นบ่ได้เอาบุญกับไผอีกแล้ว นั่นแหละจังว่าที่เพิ่นสั่งสอนแสดงเพื่อให้สัตว์พ้นจากทุกข์โดยแท้จริงคือการดับ ที่ปฏิบัติมาทั้งเบิดนี่ เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงตัวใดเข้าถึงความดับดับหยังดับสัญญาเวทนา คนเฮาก็ปรารถนาความสุขแม่นบ่นั่นแหละความรู้สึกอันเป็นความสุขที่ทุกคนปรารถนาอยู่ในวัตถุสิ่งของที่เอิ้นว่ากามราคะกามราคะ มีความยินดีพอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและอารมณ์ต่างๆที่ยึดมั่นถือมั่นเอาไว้อยู่นั่น เฮ็ดหยังเขาก็ปรารถนาอันนี้ล่ะเนี่ยสรุปรวมลงเลยว่าปรารถนาในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและอารมณ์ ยึดมั่นถือมั่นอยู่ ทำบุญอันนี้สาธุเด้อโดดให้เป็นนั่นให้เป็นนี่ได้นั่นได้นี่ บัดนี้ผู้เคยเป็นผัวเป็นเมียทำบุญไปเปิ๊บเข้าไปก็ให้ได้เป็นผัวเป็นเมียกันอีกนั่นไปยังสั่นเด้ บ่ได้คิดถึงว่าในโลกนี้มันเป็น ความอนิจจังความอนัตตาบ่ได้คิดถึงตรงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดดับ เพราะความยึดนั่นต่างหากล่ะที่พวกเฮาพากันทุกข์อยู่นี่ยึดในความปรารถนาสุข ยึดเพื่อให้เกิดความได้ดังใจแม่นบ่ล่ะ ดิ้นรนขวนขวายนั่นนี่หลายอันหลายอย่าง บ่ว่าสิทำถูกหรือว่าทำผิด ก็เพื่อความปรารถนาสุขกันเอง สุขอันเกิดจากกามารมณ์ในรูปในรสในกลิ่นในเสียง แม่นบ่ล่ะตัวเดียวนั่นแหละ ยักหนักแล้วก็ใหญ่สุดตัวนี้ละ จังว่า สิพาเฮ็ดอยู่นี่ วัดนี่ข้อยก็บ่อยากได้ ยังอีหยังที่สร้างมากก็บ่เคยอยากได้ แม้กระทั่งบุญข้อยก็บ่อยากได้ บ่อยากได้จักเม็ดจักสิเอาไปหยังสิเอาไปเพื่อหยังสิเอาไปเป็นเพื่อหยัง เอาไปเป็นหยัง จังว่าเที่ยวพยายามที่ หลายวิธีในกุศโลบายในการบอก ในการนำทางให้พวกเฮาทำความคิดเห็นให้ตรงได้ ให้เข้าใจคำว่าอนิจจังกับอนัตตา ผู้ใดยึดมันก็ทุกข์นั่นแหละยึดในอนิจจังยึดในอนัตตาก็คือยึดในความปรารถนาสุขนั่นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ เฮาทุกข์เพราะว่าหยังเฮาทุกข์เพราะว่าเฮายึดเด้รู้บ่เท่าทันความสุขรู้บ่เท่าทันสิ่งที่ตัวเองหวังไว้นั่นเอง ยึดบ่ให้บุคคลผู้นี้จากไป บ่ให้พ่อให้แม่ตายบ่ให้ลูกเต้าเหล่าหลานตาย ยึดเพื่อสิหยัง ให้คนอื่นๆมาทำถูกใจเจ้าของกูสิมีความสุขมั่ง ยึดว่าให้หมูหมาแมวตายยึดว่าให้ทรัพย์สมบัติเสื่อม ลักษณะนี้มีแต่ความยึดทั้งเบิดเลยบ่มีผู้ใดรู้ทันมัน แท้ที่จริงแล้วความสุขจริงๆมันบ่มีมันมีแต่ความยึดความทุกข์ก็บ่มีความสุขก็บ่มีที่มันมีเพราะว่าเฮายึดไว้ให้มันเกิดความเห็นได้ดังใจ นั่นแหละ บัดนี้ยึดอิหยังก็แล้วแต่โดยภายนอกแม้กระทั่งว่าร่างกายเจ้าของที่ยึดอะไรแล้วก็บ่อาจสามารถที่จะ ควบคุมให้มันเป็นของเที่ยงได้ บ่อยากให้มันป่วยมันก็ป่วย บ่อยากให้มันบาดเจ็บจาก คมมีดจากหนามจากหญ้าจากอุบัติเหตุต่างๆมามันก็เป็น ยึดทั้งนั้นแหละบ่อยากให้ผู้ใดผู้หนึ่งที่เฮาฮักพลัดพราก เฮามาคิดเบิ่งคักๆโลด ทุกข์เกิดจากสิ่งที่ยึดเด้ บ่ได้ว่าแต่สิ่งที่รักสิ่งที่ยึด ความทุกข์ มันเกิดขึ้นเพราะว่ายึดเพราะปรารถนาความสุขนั่นเอง เมื่อปรารถนาความสุขแล้วความทุกข์มันบ่ปรารถนามันก็อยู่นำกัน เฮารู้บ่เท่าทันมันต่างหากล่ะ ที่ทำบุญมาทั้งเบิดนี่ก็เพื่อสิปล่อยวางจากสิ่งที่เฮา ยึดอยู่นั่นเอง ยึดในความสุข อันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและอารมณ์ นะธรรมารมณ์เข้าใจคำว่าธรรมารมณ์แล้วบ่บัดนี้ อารมณ์ยินดีพอใจ ในรูปร่างกาย อารมณ์ยินดีพอใจ ในสัญญา เวทนา ในสิ่งที่คิดคือสังขาร ในวิญญาณ ก็คือรับรู้เอาเฉพาะหน้าเดียวคือยึดเอาเฉพาะสุขนั่นเองนั่น นี่แหละธรรมารมณ์ ก็คืออารมณ์ยินดีพอใจอันเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เอง ที่เพิ่นสั่งสอนแสดงมาหลายแบบหลายอย่างก็เพื่อความปล่อยวางตัวเดียวเท่านั้น นั่นแหละเพิ่นจังบอกว่าตามันเป็นของร้อนร้อนเพราะว่าหยัง เมื่อตากระทบรูปแล้วนั่น ร้อนเพราะความปรารถนาในสุขแม่นบ่ แต่ว่าในสิ่งที่เราปรารถนานั้น สิ่งนั้นเที่ยงหรือไม่เที่ยงล่ะคือว่าเราปรารถนาในบุคคล บุคคลนั้นเที่ยงหรือไม่เที่ยง ก็ไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระเจ้าข้าเป็นบ่ล่ะ คือว่า สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเพิ่นก็บอกเป็นทุกข์พระเจ้าข้าเห็นบ่ ถ้ามันเป็นทุกข์แล้วเป็นหยังคือพากันยึดนั่นเพิ่นจึงบอกว่าสุขก็บ่แม่นจริงทุกข์ก็บ่แม่นจริง ที่มันจริง ก็คือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นก็ย่อมดับเป็นธรรมดาเราทุกข์น่ะทุกข์เพราะว่าเรายึดมันเพิ่นลงมั่งนี่นึงเด้ ฉะนั้นทำบุญมาทั้งเบิดนี่เพื่อความปล่อยวางเลยบ่ได้เพื่อความอยากเป็น อยากเป็นหยังบ่ได้อยากเป็นหยัง เพื่อความอยากได้อยากได้หยังอยากได้ความสุขนั่นเองให้มันรู้เท่าทันความสุขที่เฮายึดอยู่ ยึด ฉะนั้น บุคคลในโลกนี่ คำเว้าของพระพุทธเจ้าเอกนามจริงหนึ่งไม่มีสองบ่มีผู้ใดต้านทานแล้วก็หา จุดที่จะไป ตำหนิเพิ่นได้เลย คำว่า รักอื่นเสมอด้วยรักตนนั้นเป็นไม่มี คิดเบิ่งทางโลกเด้อ คนเฮาฮักกันฮักเพื่อว่าหยัง ฮักเพราะว่าแพงไว้สนองไว้แพงเพื่อจะสนองตัณหาของเจ้าของเอง หึงหวงไว้ก็หึงหวงเพื่อสนองตัณหาเจ้าของเอง ผัวกับเมียก็แพงไว้ถ้านอนนำกัน ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นั่นแหละธรรมารมณ์ก็เพื่อว่าสิสนองอารมณ์ของตัวเองนั่นเอง จริงหรือว่าจริงนี่คือทางโลก นะ ฮักกันแพงกันไว้จังซี่ หรือว่าปกป้องบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งก็เพื่อหยัง เพื่อมีผลประโยชน์นั่นเอง ที่จริงมันบ่ได้ฮักเข้าจริงดอกไผก็ดี ซัดเข้าไปเลยโดยปรมัตถ์เนี่ยแม้บิดามารดาเนี่ยก็ไม่อาจสามารถว่ารักลูกอย่างจริงใจถึงขนาดนั้นถ้ารักจริงคือว่าเอาพระนิพพานให้ คือบ่บอก คือบ่สอนลูกมาแต่เกิด เป็นพระอรหันต์ให้พ่อให้แม่ในเด้อล่ะลูกเอ้ย บ่มีผู้ใดสอนแบบนั้น มีตั้งแต่สอนว่าให้เป็นเจ้าเป็นนายใหญ่โต ถ้าอยู่ในตระกูลที่ ยากจนบ่ได้เรียนหนังสือก็ว่าให้ไปเอาผัวฝรั่งก็เพื่อหยังเพื่อเจ้าของสิได้มีอยู่มีกินเพื่อเจ้าของสิได้มีความสุขมีชื่อมีเสียง มันไปจังสี่ต่างหาก คิดว่าจริงหรือว่าจริงพวกเจ้าว่าแม่นว่ายาคำใด นั่นแหละเพราะทุกคนปรารถนาสุขใส่ตน ทุกคนจึงดิ้นรนอยู่เนี่ยดิ้นรนเพื่อความสุขใส่ตน หึงหวงผัวหึงหวงเมียไว้ ก็เพื่อตนนั่นแหละหึงหวงลูกสาวไว้ก็เพื่อขาย แม่นบ่ล่ะ ขายบ่สั่น ถ้าเขามาขอเอาให้ซื่อๆเงินแถมให้มันมีจักคนบ่ เนาะ บ่มีจักคนได้อยู่นี่ ถ้าเขาแล่นนำกันก็นำปรับนำไหมนำหยังเครียดสะอึกสะอื้นในหัวใจพี่ เสียหน้าเสียตานั่นฮักไผบัดนี้พวกเจ้าว่า เสียหน้าเสียตา ก็ฮักเจ้าของนั่นแหละบ่ได้ฮักผู้อื่นดอกบ่ได้ฮักลูกดอก เสียหน้าเสียตาเสียชาติเสียตระกูลความนั่นความนี่ จริงหรือว่าจริง ฮักเจ้าของได้นั่น ย่านเจ้าของเสียหน้าจังซั่น นี่แหละ <coughs> สรุปรวมแล้วคือเฮายึดในความสุขของตนเองต่างหากล่ะนี่โลกเป็นจังซี่ บัดนี้เว้าโดยทั้งธรรมรักใดที่เสมอด้วยรักตนเป็นไม่มี ฉะนั้นอยากพ้นทุกข์ ก็ต้องทำตัวเองให้พ้นจากความยึดมั่นถือมั่นนี่ให้ได้นี่ก็รักเสมอด้วยตนคือกันบอกว่าโดยที่สุดแห่งความดับทุกข์นี่ดับสัญญาเวทนาทั้งหลายนี่ บ่มีผู้ใดดับให้เฮาได้นอกจากตัวเฮาเองจริงหรือว่าจริงล่ะ นั่นแหละบ่มีผู้ใดดับให้เฮาได้เลย สุขอันเกิดจากสัญญาก็สิไปมีหยัง นั่นแหละพุทธชาเวทนาสัญญาทั้งหลายที่เฮาจำได้หมายรู้ทั้งหลายแหล่นี่จนเกิดขึ้น อยู่ในหัวใจของเฮาแล้วเกิดเป็น ตัณหาและอุปาทานก็เพราะว่า สุขอันเกิดจากสัญญานี่แหละ ที่พาพวกทุกคนที่อยู่นี่ ก็เพื่อว่าปล่อยวางในสัญญาสัญญาใดสัญญาเพราะความสุขของเจ้าของเองนั่นแหละ คิดง่ายๆเด้อล่ะพวกกับเมียแพงกันหักกันแพงแบบใด แพงไปนอนนำกัน แม่นบ่ ผัวกับเมียแต่งงานกันแล้วบ่นอนนำกันเลยมีอยู่บ่ เนี่ยเว้าแจ้งปานนี้ มันมีอยู่บ่เอ้า บ่มี นั่นแหละมันจังซั่นพูนมันอยากนอนตั้งแต่บ่ทันได้ แต่งงานกันพุ่นมันลอยกันแต่พุ่นแล้วเข้าใจบ่ล่ะ นี่แหละเว้าแจ้งๆ ใจบ่ใจท้องงวด ใจท้องหาด ใจท้องปากปลาแดกว่าบ้าไปมื้อนี้เนาะ <laughs> แต่สิมีหยัง ใจท้องปากปลาแดก ซักว่าล่ะ โอ้ยมาบ่ได้หรอกหวงผัวนั่นก็เลย <laughs> ให้เราฟังเลยเด้อ <laughs> มาบ่ได้บ่แม่นหยังหวงผัวอย่าเข้าผัวไป จังซั่นคันรุ่นนั้นแหละยังหวงเนาะ บ่ว่ากันเพราะว่าหยัง100 ปีเฒ่าใกล้ตายแล้ว ป่วยใกล้ตายแล้วเด้อสิเว้านิทานให้ฟัง ลูกเต้าเล่าหลานมาเบิด เมียก็นั่งอยู่ข้างๆข้างขวา เบิ่งผู้นั้นมาแล้วบ่ผู้นี้มาแล้วบ่ เว้าสั่งลูกสั่งหลานเอ้ยแล้วพอตายจังซั่นจังซี่เด้อหล่าเด้อ หันมาหาเมียอีห่านี่ ถ้ากูตายเอาผัวใหม่แล้วเนาะว่าซั่น 89 ปีแล้วได้เมียก็เลยผัวก็สิตายเดี๋ยวนี้แหละเว้าแล้วก็ตายนะมันเป็นจั่งใดซั่น รุ่นนั้นยังว่าตัณหา มันบ่ได้เฒ่าแก่ชราไปตามวัยมันบ่ได้หัวงอกมันบ่ได้ฟันโลนไปนำกันเด้ สั่งลูกสั่งหลานบอกไปกับผู้นั้นผู้นี้นั่นมาละว่านี่มาละคือบัดหันมาหาเมียเฮ็ดตากึ่งขึ้นอีห่านี่ แต่กูตายมึงเอาผัวใหม่แล้วเนาะกูนำไปหักคอมึงว่ะ โอ้ยบักปีมึงเอ้ยยังคิดอยู่ในใจไปเด้สิตายแล้วยังบ่รู้เรื่องยังบักบ้ายังว่า เป็นซั่นแหละ ขนาดนั้นเด้ เห็นพอแห้งเลยจังเอาเว้า เห็นสองสามคนละ กึ่งใส่ โอ้ย เว้าคราวเดียวตายซ้ำสักแงกๆเขา ให้ห้องนำกันแซวแซวเพราะความยึดเนาะ นั่นแหละสุขกับว่าเที่ยง ที่จริงเฮาคำว่า โดยคำเว้าของพระพุทธเจ้าเมื่อใดที่เธอปรารถนาสุขทุกข์นั้นแม้ไม่ปรารถนาก็ย่อมติดตามสัตว์ทั้งหลายเป็นทุกข์เพราะความปรารถนาสุขตัวเดียวนี้เอง นี่มันขาดมันคุ้มไปหมดเลยคำบอกคำเดียวของเพิ่น บาดนี้เฮาแปลได้บ่ล่ะเนาะ นั่นแหละจังว่าพาพวกเจ้าเฮ็ด ที่มาปฏิบัติทั้งเบิดสิพาสร้างนั่นก่อนี่อยู่นี่ ข้อยบ่ได้อยากได้บุญจักเม็ดเด้ ซื่อๆอยู่จักเสียวไปหยัง อยากว่าล่ะ หรือพวกเจ้าอยากได้อยู่ อยากได้เอาไปเกิดเป็นเทวดาบ่อยากได้เอาเพื่อว่าสิให้ เอาไปแลกกันกับให้ลูกเต้าเหล่าหลานได้เป็นเจ้าเป็นนายเป็นครูเนาะ เอาไปแลกกันกับว่าอยากให้เจ้าของหรือว่าผู้อื่นๆลูกเต้าเหล่าหลานเบิดวงศาคณาญาติหมูหมากาไก่ให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงพุ่นล่ะ เอาไปแลกกันเนาะ แม่นบ่ นั่นเป็นจังซั่นผู้ใดทำบุญหยังขึ้นสาธุเด้อโลดนะ ให้ผู้ขาหั่งให้ผู้ขามีให้ผู้ขาร่ำรวยเงินทองลูกเต้าเหล่าหลานไล่ไปเลยเด้ บาทเดียวนึง20 บาท ยังสูงตะกี้ เป็นสั่นกำจนเหี่ยวเบิด บาทปรารถนาปรารถนาบ่อุ้ยมันเกิน นะวะ เป็นสั่น นั่นแหละ ที่เฮามาสะสมบุญนี่เฮาสะสมบ่แม่นสะสมเพื่อสิยึดเด้ยึดเพื่อสิเอาบุญตัวนี้เอาของทาน ไปแลกกับตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์แลกให้ฮอดลูกเต้าเหล่าหลานแลกฮอดวงศาคณาญาติเด้บ่แม่นธรรมดาเด้ นี่แหละความหลงของคน หลงขนาดนั้นเพราะความปรารถนาสุขตัวเดียว ถ้าลูกเต้าเหล่าหลานกับหลานกูเห็นบ่ถ้าสมมุติว่ามันได้ดีมาเด้ ยิ่งประเภทว่าไปฟุกถึกลอตเตอรี่แจ็คพอตจังซี่อุ้ยทั้งพี่น้องกูคัก เห็นบ่ นั่นแหละเป็นซั่นบ่ได้มีผู้ใดฮักเฮาทอโตเฮาดอกถ้าเฮามาคิดดีๆเด้อ จริงหรือว่าจริงแยกคำใด คิดท่านบ่นอนนี่ ปีนี้ให้มันท่านในเด้อความคิดนั่นเด้อ ให้มันท่านในเด้อปีนี้ นั่นแหละให้มันเข้าหูนะ หูเก่าเอาหูใหม่แล้ว นั่นเป็นสั้น นั่นแหละไปฟังย้อนหลังอีกทีหนึ่งแล้วก็คอยพิจารณาเข้าไปมันสิเข้าใจแจ่มแจ้งกว่านี้เด้ รักใดสิเสมอด้วยรักตนไม่มีเพราะทุกๆคนปรารถนาสุขเฉพาะตนเท่านั้น แต่หักผู้หญิงผู้บ่าวผู้สาวหักกันก็หักนอนนำกันแหละมันสิมีหยัง ลองผู้อื่นไปใกล้เบิ่งดู สูนขึ้นความรู้สึกสูนขึ้นเป็นฟืนเป็นไฟในหัวใจเจ้าของ นะว่าล่ะ พวกขนาดว่าพ่อลูกพ่อเมียหรือแม่ลูกแม่หยังก็แล้วแต่เถอะ มีหมอลำขึ้น บักแด่มันก็ไปเซิร์นอาหารนั่นสิเห็นว่าล่ะ20 บาทไปเศร้าอยากเศร้าขาเขาเด้เนาะ ที่จริงมันบ่อยากเศร้าซ้ำนั่นมันกว่านั้นอีกอยู่แต่วันได้ซ้ำนั่นนะแล้วก็มักย่องเด็บเพ่งเด็บเพ่งไปได้วัน นั่นแหละอีเย็นกับมึงเมื่อนี่แหละบักฮานี่ก็ว่าเด้ เป็นสั้น เห็นว่าไงช่วยเป็นสั้นว่า ทำท่ากระทบคุณวาสิดาเจ้าเสื่อมละ เป็นสั้นมันเป็นสั้นอีหลีไหม พระเจ้าศิลป์ใครอยู่เรามีฟอร์ม พระเจ้าศิลป์นะ นั่นแหละ คำว่ายึดเฮ็ดให้เฮาทุกข์บัดนี้ พูดถึงเรื่องการทำสมาธิคือกัน ยึดติดในความสงบ บ่สงบเด้อเพราะว่าความอยากในการสงบของคนมันค่าคิด คิดอยากให้มันเป็นนั่นเอง มันก็เลยบ่สงบฉะนั้นอย่าไปสนใจในความสงบ หรือบ่สงบหยังก็แล้วแต่อย่าไปยึด คือบริกรรมไป ลมหายใจเข้าออกกับคำบริกรรมเป็นอันเดียวกันเท่านี้ อย่าไปสนใจอย่างอื่นสนใจแต่คำบริกรรมกับลมหายใจเข้าออกตีคู่กันไปเรื่อยๆเฮาทุกข์เฮาบ่สงบเพราะว่าเฮายึดความสงบเพราะว่าบ่สงบเมื่อนี้นะมันยึดได้นั่นน่ะจากว่าล่ะ บ่ต่างกันเด้ครับยึดความสุข เวลาคำว่าความสุขกับความยินดีพอใจกันเดียวกันนั่นแหละ มันเวลาอย่างอื่นๆเข้ามากระทบเด้ ก็เป็นความบ่พอใจทันทีนี่คือกัน ฉะนั้นสมาธิก็บ่ให้ไปติดในความสงบอิหยัง ให้อยู่แค่ลมหายใจเข้าออกกับคำบริกรรมคู่กันไปเท่านั้น อย่างอื่นๆเป็นบ่เป็นก็สร้างแม่มันแต่ว่าล่ะ ให้ว่าจังซี่ให้คิดสร้างแม่มัน กูสิอยู่แต่ลมหายใจกับ คำบริกรรมพอ ถ้าจับแต่ลมอย่างเดียวมันจับบ่ได้ดอกมันยาก ยากที่ยังนี่ มันต้องคอยถิ่มออกไป <coughs> ผู้สิได้แล้วลมหายใจอย่างเดียวมันขึ้นระหว่าง3กับ4มาแห้งแล้วว่าก็สร้างมันดอกอันซื้อมัน ว่าสิบอกเรื่องฌานเช่นหยังก็เลย พวกเขาบ่ต้องจักซื้อมันมากดอกแต่ว่ามีความรู้สึกว่าปล่อยวางได้มากเอาล่ะ มีความรู้สึกว่าทุกข์นี่ดับลงหลายอย่าง เป็นลำดับลำดับเอา สังเกตความรู้สึกโลด อิหยังก็สร้าง ถ้าผู้ใดยังมีความสูนเข้ามาสะเทือนเข้ามาเวลามีผู้นั้นผู้นี้บอกว่าถูกใจกระทำบ่ถูกใจ นั่นแหละแต่ของยึดความยินดีพอใจ จากบ่ล่ะแม่นบ่ยายศิลป์ มันยึดตัวนี้เด้ มันจังบ่พอใจที่จริงก็คือยึดความพอใจตัวเดียวหรือยึดสุขตัวเดียวนั่นเอง เวลาคนเว้านั่นนี่ปุ๊บมาปั๊บเขา บ่แล้วเด้บ่แล้วง่ายเด้อันตัวนี้หมายถึงว่าว่างยากเลยเอิ้นว่าบ่แล้วง่าย เอาอยู่หั่นล่ะคิดอยู่หั่นแหละอึมลืมอำลำอยู่ในหั่นแหละ เป็นจังซั่นจริงๆฉะนั้นในการทำสมาธิก็คือกันอย่าไปยึดความสงบ อยู่ในปัจจุบันหูดังลมเข้าลมออก กับคำบริกรรมมีเท่านั้นแหละ มันจังสิบ่ทุกข์มันจังสิโอ้ยบ่สงบมื้อนี้นะ ก็บ่สงบแล้วมันอยากอยู่หั่น เข้าใจว่าไงช่วยบัดนี้อยู่ในหูดังอย่างเดียวพญายศีลมันนั่น อิหยังสิเกิดขึ้นในหั่นในตาในเจ้านั่นน่ะก็สร้างจังว่า มันบ่ได้เกิดขึ้นจริงภายนอกเด้อย่าไปหามื่นตาเบิ่งเด้ ถ้ามันไปเกิดขึ้นจริงภายนอกก็มื่นตาเบิ่งมันพึ่งเบิ่งอยู่ตาโบโบหล่นออกมาหั่นโอ้ยมันก็ลุกแลนซั่นล่ะเนาะ แม่นบ่ล่ะ ทำท่าอยากเห็นแต่เขาย่านว่าซั่นโอ้ย เดี๋ยวจักมือโอ้บ่ให้เป็น มันสิบ่มี คนแก่รถแก่คนมา สิเป็นบ้านำไปปัวอยู่หั่นอีก แล้วคือว่าภาวนาเราเป็นบ้า นั่นแหละ ให้ เห็นงามๆเอาเนาะ เห็นงามๆเอาสูจะมาตาโบด้วยว่ะ ผู้ดีว่าท่านเศร้าญาติอย่างอยู่ เอาสมาทาน